ครูรุ่ง Easylife สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อยู่ข้างอยู่ริมบ่อปลาดูวัวน้อย <laughs> บ่อปลาก็มีวัวน้อยนะคะ ของขวัญเขาลงมากินหญ้าริมบ่อปลาน่าจะลงมาแบบสอยน้ำกินด้วยโอ้แต่เมื่อกี้เขากินน้ำไปแล้วโอ้น่ากินมากอะคำใหญ่มาก ของขวัญ ลงมากินน้ำเหรอลูกอันนี้แพที่ครูรุ่งทำไว้นะทุกคนนะทำไว้ลองแค่จะลองดูว่ามันสามารถที่จะปลูกอะไรได้บ้างนะคะก็คืออันนี้ทำแพไว้แล้วก็เอาหญ้าหญ้าไนท์นะคะ มาปลูกไว้นี่เสียบไว้แล้วเขาก็ติดด้วยนะส่วนไอ้ที่เป็นใบๆนั่นอ่ะ อืมน่าจะเป็นเมล็ดถั่วเขียว โยนลงไปนะคะจะดูว่ามันอะไรมันขึ้นได้บ้างนะคะส่วนอันนั้นเป็นข้าว ข้าวข้าวให้เป็ด ของขวัญดีๆนะลูกนะระวังตกบ่อนะอันนี้ข้าวให้เป็ดตรงเนี้ยมันพอมันหกหกใช่ไหม อันนี้เอาเอา เอาตัวตัวใส่ข้าวไปซ่อนไว้เพราะว่าอะไรวัวมันจะลงมากิน วัวมันจะลงมากินนะคะ ส่วนนั่นคือเห็ดผึ้งขม <laughs> มันขึ้นนะคะเอาไปซ่อนไว้ก่อนเดี๋ยววัวออกไปข้างนอกค่อยเอามาใส่นะคะ นู่นวัวอยู่นู่น ของขวัญมากินริมบ่อ อันนี้ก็จะมีหญ้าไนท์นะคะเอาผักบุ้งมาเสียบด้วยนะคะเอาผักบุ้งแก้วมาเสียบไว้ด้วยอู้ลูกปลาลูกปลาเยอะ นะคะนี่ เอาผักบุ้งมาเสียบไว้เขาก็ก็ก็เหมือนแตกอยู่นะแต่ว่าไม่รู้จะรอดจากมือเป็ดหรือเปล่าเขาเหมือนเขาแทงยอดอู้ดูฝูงลูกปลานิลทุกคน เขาออกมาจากที่อนุบาลเขานั้นนะที่คุณลุงเลี้ยงไว้ตรงที่อนุบาลกระชังอนุบาล ผักบุ้งแตกยอดอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะ พ้นเป็ดไหมนะคะเพราะว่านี่ รออยู่ หาของขวัญที่ก็โอ้โหลูกปลานิลอ้าออกมาจากจากอ่ากระชังอนุบาล เป็นยังไงลูก ของขวัญจ๋า อร่อยไหมลูก จัดการริมบ่อปลาไม่ให้มันรกเหรอคะลูกขา นู่น <laughs> ปันสุกินหญ้าแฝก ของขวัญจะกินดีๆกินให้หมดเลยลูกกินให้หมดเลยไม่เป็นไรนะ ลงมาระวังนะระวังตกน้ำนะลูกนะปันสุกนะ ดีๆระวังระวังตกระวังตกระวังตก ระวังตกนะคะ ระวังตกน้ำนะคะ น้ำมันลึกนะลูก ปันสุกระวังนะลูกนะ ปันสุกระวังนะคะน้ำมันลึกนะ คนนี้ไม่เท่าไหร่ของขวัญกับปันสุกกับสามเดือนแล้วยังไม่เท่าไหร่ ไปกินน้ำข้างบนดีกว่าแม่ตักใส่ ถังให้แล้วจะมาทำอะไรตรงนี้ ปันสุกน้ำมันลึกไม่เอาไม่เอาไม่เอา ปันสุกจ๋า ขึ้นไปขึ้นไปพาออมทองขึ้นไป ลัดเลาะมา จะพาน้องมาทำอะไรโอ้อันนี้ลูกปลาช่อน หรือลูกปลานิลก็ไม่รู้ ลูกปลาช่อนมั้ง เอ๊ะเหมือนคนละข้อกับไอ้ตรงที่อยู่ฝั่งนู้นตัวเขาเล็กกว่า ดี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 ลูกดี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  ไปพากันขึ้นไปพากันขึ้นไปไม่เอาเดี๋ยวตกน้ำ เขาก็อยากรู้อยากเห็นนะทุกคนก็เลาะไปเรื่อยของขวัญระวังตกน้ำมันชันมากเลย ดูเขาสามสาวของขวัญ ก็ไม่ได้หิวน้ำเขากินน้ำมาแล้วเมื่อกี้ที่ตักที่คุณลุงตักไว้ให้ ของขวัญดีๆนะตกน้ำนะ อันนั้นเป็นหญ้าเนเปียนะคะทุกคน หญ้าเนเปียที่คุณลุงปลูกไว้เมื่อโอ้ยหลายปีแล้วล่ะสามสี่ปีแล้วนะคะเสียบไว้รอบสระเลยรอบบ่อเลยแต่ว่ามันเหลือแค่นั้น กะว่าเดี๋ยวจะตัดออกไปเสียบ เสียบที่อื่นอยู่นะคะไว้ให้วัวกินอุ้ย ของขวัญเข้าไปเจอหญ้าเนเปีย ของขวัญระวังตกนะลูกนะดีๆนะ แม่ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยถ้าตกไปในบ่อแล้วแม่จะต้องทำยังไง น้ำหนักก็เยอะด้วยสามสาวอยากรู้อยากเห็นนะคะอยากจะรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนพากันไป เจอของขวัญเขาเจอเจอหญ้าเนเปียของขวัญกินดีๆนะ เสร็จแล้วพากันขึ้นนะ สามสาวสามสาว มีลุ้นมากเลยดีๆนะลูกนะอย่าเพิ่งจะมาตื่นเต้นแล้วก็วิ่งกันตรงนี้ไม่ได้นะลูกนะบ่อน้ำลึกด้วยฝั่งเนี้ย โอ้ยมีลุ้นจังเลยอะ ลุ้นเด็กๆอย่ามาไล่กันตรงนี้เด้อ คุณนายขอบคุณกับ ขวัญถุง เดินไล่กันไปนู่นคุณลุงปลูกผักหวานไว้ตรงนั้นน่ะ คือเอาวัวเข้ามาข้างในนี่ลุ้นใจจะขาดกับสิ่งที่เราปลูกลงดินไว้ไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรอะไรก็ตามผักหวานนี่ห่อซาแลนมาด้วยน่ะ ไม่รู้จะรอดแค่ไหน โอเคนะทุกคนเนาะ ลุ้นวัวน้อยไปกับคุณลุงก่อนนะคะเดี๋ยวคุณลุงคุณลุงจะวางคลิป จะปิดคลิปแล้วก็ลุ้นวัวเอ้ยอ้อมทองอ้อมทอง ลุ้นวัวแต่วัวแต่วัวพวกนี้เขาโดดเก่งทุกคนโดดเก่งปีนป่ายเก่งนะคะเขาอาจจะคุ้นชินบางบางบางฝูงเขาหากินตามภูเขาได้มั้ง อ่าแต่ฝูงนี้ก็ไม่เบานะคะ ปีนขึ้นปีนลงที่สูงชันเนี่ยค่ะสะเทินมากนะคะรุ่นโฟร์วิวเลยแหละ โอเคทุกคนคุณลุงไปแค่นี้ก่อนนะคะวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกับวัวน้อยๆฝูงนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ